ทางด้านของนายแพทย์เหวงโตจิราการนะครับออกมาระบุว่านายสมชัยศรีสุทธิยากรนั้นเป็นผู้ที่ขาดวุฒิภาวะในการทำหน้าที่พร้อมกันนี้ก็มองถึงเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับจากม็อบประชาธิปัตย์ที่ขัดขวางการเลือกตั้งนั้นกกต.สามารถขอกำลังพลดูแลได้แต่ไม่ดำเนินการครับ นายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำนปชนะครับได้กล่าวถึงเหตุความวุ่นวายในการลงคะแนนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวานนี้ว่าการกระทำดังกล่าวของม็อบประชาธิปัตย์เป็นการทำลายระบบการเลือกตั้งอย่างสิ้นเชิง ซึ่งผู้ที่ต้องรับผิดชอบนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.และทางกรุงเทพมหานคร เนื่องจากว่าไม่สามารถจัดการเลือกตั้งให้เรียบร้อยได้และปล่อยให้มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้น ทั้งนี้เห็นว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางกกต.ไม่ได้มีการเตรียมการใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นการขอกำลังจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือทางกองทัพมาอำนวยความสะดวก ซึ่งกรณีนี้กกต.สามารถดำเนินการภายใต้รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสามสิบห้า ที่ว่าด้วยพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญคณะกรรมการการเลือกตั้งและการเลือกตั้งสสแต่กลับนิ่งเฉย
เรียกร้อง อย่างเคร่งครัดนะฮะอย่างหนักแน่นเลยนะครับขอให้กกต.ดำเนินการทุกวิธีทางในการที่จะคืนสิทธิ์ให้ทุกคนเพราะไม่ใช่ความผิดของเขาครับ แล้วข้อที่สองนี่นะครับต้องกราบเรียนนะครับว่าเหตุการณ์ในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะมีคนเสียสิทธิ์เนี่ย ค่อนข้างมาก นะครับก็คือสามารถที่จะ ใช้สิทธิ์ได้ ไม่ถึง ดูเหมือนจะประมาณสิบหกเขตเพราะว่ามีสามสิบสามเขตเนี่ยใช้สิทธิ์ไม่ได้
พร้อมกันนี้นะครับยังได้กล่าวถึงนายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ฝ่ายจัดการเลือกตั้งถึงกรณีการออกมาพูดในเชิงเหน็บแนมศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยหรือสรสว่า มีการย้ายสถานที่ทำงานอยู่บ่อยครั้งทำให้ไม่สามารถประสานกันเพื่อขอกำลังพลดูแลหน่วยเลือกตั้งได้ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นความคิดที่ขาดวุฒิภาวะเป็นอย่างมากของนายสมชัยซึ่งกำลังพลทั้งตำรวจและทหารมีมากมายแค่ทางกกต.หรือนายสมชัยเอ่ยปากทุกหน่วยก็พร้อมที่จะช่วยอย่างเต็มที่
ขอถามความรับผิดชอบของกกต.กลาง คือคุณแถลงเมื่อวานนี้นะฮะไม่เพียงพอที่คุณบอกว่าคุณติดต่อไปยังหน่วยราชการเช่นปลัดกระทรวงกลาโหมเพื่อขอเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเอ่อทหารและขอไปสตชเพื่อขอเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะแล้วคุณอ้างว่าเขาไม่ให้ความร่วมมืออันนี้คุณอาจจะอ้างได้แต่ฟังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยปราศัยบนเวทีของเขาว่าเขาต้องการที่จะขัดขวาง ไม่ให้เกิดการเลือกตั้งในวันที่ยี่สิบหก มกราคม ดังนั้นกกต.ต้องสำเนียกรู้ฮะว่ามันจะเกิดการขัดขวางการเลือกตั้งในวันที่ยี่สิบหก ดังนั้นกกต.กลางเนี่ยควรจะต้อง มีจดหมายหรือมีการยกหูโทรศัพท์หรือมีการติดต่อไปยังสตชเนี่ยกรุงเทพนี่ง่ายมากเลย แล้วการเลือกตั้งเมื่อวันที่ยี่สิบหกนี่ก็ดำเนินการไม่ยากเพราะมีห้าสิบเขตเองฮะ ดังนั้นแต่ละเขตนี่ขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณสักร้อยนายนะครับห้าสิบเขตก็ ห้าพัน นาย การเลือกตั้งเมื่อวานนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยฮะราบรื่น
ทั้งนี้นายแพทย์เหวงได้เรียกร้องให้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.ออกมาแสดงท่าทีถึงเหตุการณ์ที่ประชาชนที่ต้องการไปใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้าแต่กลับถูกคุกคามจากม็อบประชาธิปัตย์ขัดขวางไม่ให้มีการเลือกตั้ง ซึ่งจนถึงตอนนี้กสม.ยังคงนิ่งเงียบ ในทางกลับกันองค์กรสิทธิมนุษยชนจากหลายประเทศกลับออกมาแสดงท่าทีกังวลถึงเรื่องที่มีการขัดขวางการเลือกตั้งในประเทศไทย จึงอยากให้ทางกสม.ทบทวนบทบาทตัวเองให้ดี